มามิติปิโสภควาอาระหะสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุโตโล,โลโกวิทูอนุตโโตโรปุริสธรรมสารติสัต์ สนานังพู้โทพระขวัติสวาคาตูพระขวาตาธรรมโมติโกอ,อากาลิโกอเอหิปัสสิกโปปกโอปนะยโกปาจจตังเวมโอวินยูหิติสุปฏิปันุพระขวัตโต สังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาทิทานจัตตาริปุริสายุขาม ปกคาลาเอสะพะคาวโตสาวกสังโฆอาุณายโยปาุนายโยทักอัญชลีการนิโยอนุตตรามปุญญาโลกาสตีสาธุสาธุมาวัดพระธาตุเห็นแขวนที่วัดเทวรูปทรงธรรมปากช่องนครราชสีมาสาธุ